บ่าย 3 โมง ไม่มีคนเดินเลยนะครับ มีแต่พนักงานขายคนทำความสะอาด มองไปมุมนี้บ้าง ไม่มีคนเหมือนกันนะครับ นี่อีกซอยนึงครับ ไม่มีคนเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ไม่มีคนเลยนะครับ มุมนี้บ้างครับ มีแต่พนักงานขายเดินครับ นี่ประตูทางเข้าออกนะครับ ไม่มีคนเลยนะครับ เป็นไงครับ ไม่มีคนอีกนะครับ อีกซอยหนึ่งนะครับ ไม่มีคนเลย เป็นไงครับซอยนี้ อ้าว มีคนเดินหนึ่งคนแล้วครับ ซอยนี้ไม่มีคนอีกแล้วครับ นี่อีกซอยหนึ่งครับ เป็นไงครับ ดูซอยหน้าบ้าง มีคนเดินอยู่2 คนตรงนี้ ซอยนี้บ้างครับ แล้วก็ไปซอยนู้นบ้าง นี่ก็อีกซอยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ลงชั้นใต้ดินได้ด้วย นี่มีแต่คนขาย คนขายคุยกัน ซ้ายมือเป็นครับ ไม่มีคนเลยนะครับ อันนี้เพิ่งผ่านพ้นปีใหม่มานะครับ ซุ้มนี้จัดรายการ ตกแต่งได้สวยงามมาก ไม่มีคนเลยนะครับ โล่งเลย อันนี้ขายจักรยาน บันไดเลื่อนมองดูดิครับ ไม่มีคนเท่าไหร่นะครับ มีแต่คนขายตอนนี้ เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า รองเท้า จักรยาน ไม่มีคนเหมือนกันนะครับ นี่อยู่ชั้น2 ที่ทางออกนะครับ